สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในแนวทางการเสี่ยงโชคนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ ลองนำเลขที่หมอกานต์ให้ไปนะคะ ไปเป็นแนวทางนะคะ ไปเป็นช่องทางนะคะ หวยหุ้นหวยลาวหวยอานอย หรือหวยรัฐบาลก็ได้นะคะ ในวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้นะคะ นะหมอกานต์จะเปิดไพ่แค่สามใบนะคะนะจะ ไม่เยอะจนเกินไปนะคะ นะถ้าเปิดหลายใบมันจะสับสนนะคะ หรือจะเอาเลข ของตัวเองที่ ที่ตัวเองชอบนะคะ มาผสมก็ได้นะคะ สลับจับคู่กันนะคะ ขอสับไพ่ก่อนนะคะ มาดูนะคะ เลขมงคลนะคะ ประจำวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้นะคะ นะเป็นเลขอะไรนะคะ โอเคนะคะ มาดูกัน หนึ่งนะคะ ห้า เก้านะคะ ทุกคน หนึ่งห้าเก้านะคะ หนึ่งห้าเก้านะคะ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ